สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมในพิธีไหว้ครูโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทรงร่วมในพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาแก่นักเรียนในร้อย โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าทรงเจิมตำราเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นหัวหน้านักเรียนในร้อยนำนักเรียนในร้อยสวดมนต์ไหว้พระและไหว้ครู เสร็จแล้วผู้แทนนักเรียนในร้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพานดอกไม้ธูปเทียน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับราชการเป็นอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทรงทุ่มเทและทรงพระวิริยะอุตสาหะโดยเฉพาะงานบริหารจัดการและการสอนของกองวิชาประวัติศาสตร์รวมถึงงานวิชาการด้านต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนในร้อยให้มีประสิทธิภาพสูงสุด จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนในร้อยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาทางวิชาการและเหรียญรางวัลการศึกษาทางวิชาทหาร ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนในร้อยชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สี่มีผลการศึกษาอยู่ในเกณฑ์ได้รับรางวัล ห้าร้อยยี่สิบสอง นาย แบ่งเป็นรางวัลการศึกษาทางวิชาการประกอบด้วยรางวัลการศึกษาดีเลิศได้รับเหรียญทองคำ ยี่สิบเอ็ด นายรางวัลการศึกษาดีมากได้รับเหรียญเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นายและรางวัลการศึกษาดีได้รับเหรียญทองแดง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นาย รางวัลการศึกษาทางวิชาทหารประกอบด้วยรางวัลการศึกษาดีเลิศได้รับเหรียญทอง สี่ นาย รางวัลการศึกษาดีมากได้รับเหรียญเงิน เจ็ดสิบเอ็ด นาย และรางวัลการศึกษาดีได้รับเหรียญทองแดง หกสิบสอง นาย ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงสอนสองวิชาคือชั้นปีที่สี่วิชาประวัติศาสตร์รัสเซียและชั้นปีที่ห้าวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัย แม้ปัจจุบันจะทรงเกษียณอายุราชการแล้วแต่ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าในโอกาสสำคัญสำคัญและยังทรงรับเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ทรงนำนักเรียนในร้อยไปทัศนศึกษาดูงานเปิดโลกกว้างให้เข้าใจวัฒนธรรมและสังคมอื่นๆเมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้เป็นนายทหารที่ดีของประเทศชาติต่อไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสาววิลาวัลย์ วณดุรงวันกรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนายพงศธรเอื้อมงคลชัยประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาในการสนับสนุนโครงการสร้างสระน้ำเพื่อพระราชทานแก่เกษตรกรที่ขาดแคลนแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดศรีสะเกษ นายเกียรติศักดิ์เทพผดุงพรกรรมการบริหารเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยในโอกาสนี้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินในนามของครอบครัวสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล รองศาสตราจารย์อุไรพันธ์เจนวานิชยานนท์อธิการบดีมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินำผู้บริหารอาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษามหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเอกธนรัตน์ หิรัญบูรณะและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวิบูลย์ เลาหพงษ์ชนะ ประธานกรรมการบริษัทกรุงไทยแทรกเตอร์จำกัด และครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร โครงการปรับปรุงซ่อมแซมห้องปฏิบัติการทางภาษาและห้องวิทยาศาสตร์ โรงเรียนวัดนาราบวิทยา ตำบลนาน้อย อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน ในโอกาสนี้นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนโครงการดังกล่าวดังนี้ หนึ่ง นายกิติพงษ์เตรัตนชัยและครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สอง นางระมน ชินวงศ์วรกุล ผู้แทนครอบครัวนายวิชิต ชินวงศ์วรกุล เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สาม นายสมศักดิ์ ถนอมวรศิลป์และครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สี่ นางสาวกฤตยาเลาหพงษ์ชนะ ผู้แทนครอบครัวนายประจักษ์และนางกนกพร กาญจนพิมลกุล เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน ห้า นายสมเกียรติเหล่าทวีสุขและครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร โครงการปรับปรุงซ่อมแซมห้องปฏิบัติการทางภาษาและห้องวิทยาศาสตร์ โรงเรียนวัดนาราบวิทยา ตำบลนาน้อย อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจชัยวานิชสิริ ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย นำประธานโครงการ แบรนด์พลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบรนด์ยังบลัด สองพันยี่สิบสาม และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากการจัดโครงการดังกล่าว และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆ เพื่อสนับสนุนกิจการของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดกิจกรรม แต่งเพลงสั้นเชิญชวนบริจาคโลหิต และผู้ชนะการประกวดกิจกรรมรณรงค์เพื่อบริจาคโลหิตของกลุ่มเยาวชนระดับอุดมศึกษา จากโครงการเต็มใจ มูลนิธิดั่งพ่อสอน รวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายเอกมลแพทยานันท์ นายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย นำคณะกรรมการบริหารสมาคม และคณะกรรมการบริหารกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการใช้อักษรเบรลแห่งชาติ พร้อมด้วยผู้บริหารองค์กรของคนตาบอด เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานการจัดการประกวดการอ่าน และเขียนอักษรเบรลครั้งที่ ยี่สิบแปด ในโอกาสนี้ผู้ชนะการประกวดรวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการและผู้เกี่ยวข้องในการจัดสร้างห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดหนองคายซึ่งได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เข้าร่วมโครงการจัดตั้งเป็นลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแผ่นศิลาฤกษ์เพื่อทรงพระสุรายและทรงเจิมในโอกาสนี้นายสมภพสมิตะสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานแผ่นศิลาฤกษ์สำหรับนำไปประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ห้องสมุดดังกล่าวด้วย นางสาววิลาวัณย์ วนาดุรงวันกรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนายลวลนแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมาลีตั้งศิลป์ประธานกรรมการโรงแรมแม่น้ำรามาดาพลาซ่าและประธานกรรมการมูลนิธิตั้งศิลป์อุปถัมภ์นำคณะผู้บริหารโรงแรมและมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นองค์ประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการบริหารมูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาทรงเป็นองค์ประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการบริหารมูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีระเบียบวาระการประชุมอาทิรายงานกิจการและผลการดำเนินงานของมูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรุปผลการดำเนินงานของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัด สิบสอง จังหวัด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความก้าวหน้าการดำเนินงานของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พิจิตรและร้อยเอ็ด การรับรองงบดุลของมูลนิธิ การปรับปรุงตราสารมูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันพระบรมราชชนกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันพระบรมราชชนกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมอาคารกิติยาคารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจังหวัดปทุมธานี มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตร หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทความว่าการปฏิบัติงานด้านสุขภาพให้สำเร็จผลสมบูรณ์นั้นผู้ปฏิบัติจำเป็นต้องมีความพร้อมในสามด้าน หนึ่ง ความพร้อมด้านวิชาการกล่าวคือจะต้องเป็นผู้มีความรู้ที่ลึกซึ้งกว้างขวางโดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้ทางการแพทย์การพยาบาลและการสาธารณสุขเพื่อให้พร้อมที่จะทำหน้าที่เผยแพร่องค์ความรู้และดูแลรักษาผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพ สอง ความพร้อมด้านร่างกายและจิตใจกล่าวคือจะต้องดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตของตนให้สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอเพื่อให้พร้อมที่จะรับหน้าที่อันหนักและสำคัญตลอดจนพร้อมปฏิบัติงานในสถานการณ์ต่างๆซึ่งต้องนำความรู้ไปปรับใช้ให้เหมาะสมและทันต่อเหตุการณ์ สาม ความพร้อมด้านคุณธรรมจริยธรรมกล่าวคือจะต้องเป็นผู้มีจิตใจและความประพฤติที่สุจริตมีความเมตตาปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์รับผิดชอบต่อหน้าที่และพร้อมที่จะเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์